สวัสดีจ้า มาดูลาววันศุกร์พรุ่งนี้ออกแน่ ก่อนไปดู ดูคำเตือนกันก่อนค่ะ แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย ประจำวันศุกร์ที่ 29/3/67 มาดูล่างก่อน ลาวพัฒนา เอาล่าง ล่างก่อนนะคะ เพราะล่างมันมีหลักร้อย ไม่ต้องย้อนหรอกเนาะ เข้าก็เข้า ไม่เข้าก็คือไม่เข้าเนาะ ไม่ต้องย้อนดูเยอะแยะ ไม่ต้องย้อนดู เพราะว่าความหมายเดียวกัน ย้อนกับไม่ย้อนเนาะ <laughs> เลขที่ออกก็คือ 503 5 0 5 โอ้ 5 3 9 1 1 จ้ะ เราจะใช้ตัวนี้ 1 2 3 1 2 3 เอาเลย เราจะใช้ 501 5 บวก 1 เป็น 6 บวกกันด้วยจ้า แสนหมื่นพัน แสนหมื่นพัน เอาไหม เอาสูตรไหมคะ เอาไปทำลองดูนะ เข้าก็จะต่อ สูตรมันก็คือเอา จะใช้หลักแสน หลักพัน หลักสิบนะคะ นี่อีกตัวหนึ่ง หลักสิบ หลักแสน หลักพัน แล้วใส่ 3 ร้อย หน่วยนี่อีก 391 3 บวก 9 บวก 1 ก็จะได้มาที่เลข 6 ตัวนี้ก็จะได้มาที่เลข 3 3 นี่เราบวกไปเลย 4 5 6 ไปเลย เป็นล่างนะจ๊ะ จับคู่ก็คือ 6 4 6 5 6 6 3 4 3 5 3 6 อันนี้จริงนี้ต้องบวก 3 มันก็ บวกเอาตัวเดียวนี่ก็บวก 3 มันก็เป็น 6 แล้วแต่ จะทำให้ดูเอาไว้ แค่นี้ก็ได้แล้ว 3 บวก 2 3 บวก 2 เท่ากับ 5 5 บวก 2 เท่ากับ 7 7 บวก 2 เท่ากับ 9 หลักร้อยจะมี 5 นะคะ หาหลักร้อย เอาหลักร้อยชนคือ 5 6 5 3 5 หลักร้อยเป็น 5 หลักร้อยก็คือ 5 นะคะ ล่างนะจ๊ะนี่ ล่างอย่างเดียว ลาวก็เข้า นี่ล่างเด้อไม่เชื่อก็ทำลองดูทำย้อนหลังดู <laughs> เชื่อไม่เชื่อก็ช่าง เข้าก็เข้า ไม่เข้าก็ช่างเนาะ เพราะเราเป็นคน มักหวย <laughs> เพราะเราเป็นคนมักหวย มาเอาบนนะคะ บน บน บนนี้เราจะใช้ เอาอันนั้นลดเนาะ 5 3 0 9 1 1 บนนี่เราจะใช้110 หน่วยนะคะ 101 ครั้ง 12 ครั้ง หน่วย 1 ครั้ง เท่านี้แหละ บวก 1 คงที่ ไม่ต้องย้อนดูเยอะเนาะ หลักสิบก็คือ แสนบวก 4 คงที่นะคะ คงที่ 4 คงที่ แต่ที่ผ่านมามันเข้า <laughs> แต่ที่ต่อไปไม่รู้ แต่ลองดู มันเข้ามาอยู่ล่างก็ได้ สูตรนี้นะคะ สูตรนี้ก็คือ 9 1 บวก 1 เป็น 2 บวก 1 บวก 1 คงที่อีก 9แล้วก็10 11 12 13มาที่3บวก1เป็น4หลักร้อยคือ5ต่อมาก็คือ5บวก4นะคะ5บวก4ก็เป็น9บวก1เป็น0บวก1เป็น1เราจะใช้อย่างนี้แหละ <laughs> ถ้าบวก3บวก4มันไม่ค่อยเข้า จับคู่กันก็คือ39 30 31 49วันศุกร์มี4มี9วันศุกร์5 6วันศุกร์6มี1มี9 49 40 41นะคะ วันศุกร์6วันศุกร์5 6ไม่ชนเลย หลักร้อยก็คือ วันศุกร์ วันศุกร์วันศุกร์6วันศุกร์ ศุกร์มี1 1มันจะมาอีกไหมนี่5 6เอา5นี่แหละเนาะหลักร้อยคือ5กับ6 5หลักร้อยจะเอาไหมนี่ <laughs> มันลงทุนเยอะเนาะ เอาลองดูเนาะจัดลองดู5 4 9 5 4 1 ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นแหละ นี่นะคะ สองหาง 56 65 บางทีบนล่างเลยนี่ มันไม่ได้เฉพาะเจาะจงแต่บนแต่ล่าง บางทีก็มาบน บางทีก็มาล่างนะคะ มันไม่แน่นอน หรือจะมา 41 49 49 41 1มันมาแล้วมันต้องติดมาอีก 541 นะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น ลาวพัฒนาวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ วันศุกร์ที่ 29 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า